เป้ากันนะ
ขอลองเบิ่งก่อน
สิแตก
เอาถูกเอาข้างหลัง
หมอนเอา
เอาข้างหน้ามาใส่ข้างหลังมันก็ไปคือตัวทางหน้า
ขาออก
<laughs>
ใส่ลูก
โอ้สิเบียดปากพร้อม
ใส่นั่งลง
เป่าแล้วปิดมือไว้น้ำลมมันจะเข้าปาก เป่าชุดลงกับปิดตัวนี้ด้วยปึ๊บแล้วก็หายใจก็เปิดใหม่ มันนี่เข่าคอเข่าท้องเลย เป่า บีบไว้แบบนี้ เป่าปล่อย บีบไว้ ปล่อยแบบนี้ บีบไว้ ปล่อยแบบนี้
พอแล้วลูกไงล่ะลูก ลองดู ตายแล้ว
เสียง